ได้ไหม
ครบด้วยนะโอเคครับผมพร้อมครับ
เอาพ็อปด้วย
อืม
นับ3 2 1
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่วัดด้วยนะคะ
ดีครับ ดีครับดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่วัดค่ะ ซื้อรถกับพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยครับ ประทับใจครับ
ยังไงบ้างคะ
รวดเร็ว ครับงานไม่ซ้ำซ้อนไม่อะไรต่ออะไรรวดเร็วครับผมพูดทีเดียวคุยรู้เรื่องครับใช้เวลาออกรถใหม่เนี่ยประมาณ4 วัน
4 วัน
ครับแล้วก็อัปเดต รถให้ดูตลอดตั้งแต่สไลด์ลงมานี่เห็นเลย <laughs> ครับโอเคครับว่าเอ้ยรถเรามาถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยอัปเดตให้ตลอดเลยครับในไลน์ครับผม
<laughs> คันนี้จะมี story นิดนึงค่ะ
อือฮึ
คือพี่วัดเนี่ยจะเป็นคนจอง คนโทรเข้ามาคุย แต่คนที่คุยตัวจริงคือพี่ผู้หญิงค่ะ อยู่ด้านหลัง พี่เขามาดูก่อนคุยก่อน
<laughs> อืม
แล้ว ยังไงพี่วัดไปดูข้อเสนอมาแล้ว เลยโทรหาพี่บุ๋มใช่ไหมคะ
เราดูผมดูของน้องบุ๋มอ่ะก็ยังไม่เคลียร์มากเพราะเราก็ดูมาใช้เวลาไม่นานมากแต่ว่าเราอาศัยดูจากที่อื่นด้วยสรุปน้องบุ๋มกินขาดโปรโมชั่นเยี่ยมกินขาดครับผมก็เลยเลือกน้องบุ๋มครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่วัด
ก็ ประทับใจครับดีดีดีครับแล้วก็ คุณผู้หญิงครับแล้วก็ น้องผู้หญิงก็ชอบเหมือนกันก็เลยโอเคครับผม
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ทั่วๆไปก็ดีนะครับแต่วันอาทิตย์ไม่น่าหยุดเลยแผนกสวิต
<laughs> เพราะว่าพี่เขามีเป็นลูกค้าฟอร์ดอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่วันที่มารับวันที่มาดูรถมา
ค่ะ
test รถเนี่ยก็ใส่เสื้อฟอร์ดให้ดูว่าเราเป็นพี่น้องฟอร์ดนะ
ใช่ค่ะ
เออ
ลูกค้าใส่แจ็คเก็ตฟอร์ดมาเลย
<laughs>
ใช่ใช่เป็นพี่น้องฟอร์ดครับครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่ารถคันนี้มี
อืม
story นิดนึงตรงที่พี่ผู้หญิงเอารถมาเข้าศูนย์บริการเป็นรถฟอร์ดอยู่แล้ว แล้วมาดูเป็นตัวใหม่ด้วย ก็เลยได้พี่วัดมาดูแลให้พี่บุ๋มได้ดูแล
อืมครับครับอืมประทับใจครับผมได้
<laughs> มี story จริงๆค่ะคันนี้ อยากให้พี่วัดนะคะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมนิดนึงค่ะพี่
ก็ถ้าเกิดสำหรับลูกค้าย่านนี้นะครับต้องแวะมานะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยกินขาดแล้วก็ไอ้ที่คาดไม่ถึงก็คือวันนี้มีแถมอันนี้ด้วยอันเนี้ยไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ในรายการใช่
ในที่คุยกันนะฮะ เออน้องเขาอุตส่าห์แถมให้ยัดให้อีก
ยัดให้ด้วย
ครับ มีอีกใบไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่ครบ
<laughs> เออเดี๋ยวไม่ครบ
เดี๋ยวไม่ครบ
<laughs> สักสองใบกำลังดีอะไรเงี้ย
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม
<laughs> ครับ
5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
อืม
เชิญพี่บุ๋มค่ะ
เดี๋ยวขอมอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะขอบ ขอบคุณมากค่ะ
อ่านี่ค่ะ
ก็
อืม
ขอบพระคุณที่ให้โอกาสน้องบุ๋มได้ดูแลรถใหม่นะครับ อย่างที่บอกครับฟอร์ดพระราม5ตามสโลแกนเลยครับฟอร์ดพระราม5ทุกคนคือครอบครัว ไม่ว่าลูกค้าจะมาจากศูนย์บริการหรือว่าจะมาจากหน้าร้านยังไงเราคือครอบครัวเดียวกัน ติดขัดตรงไหนทักได้ตลอดไม่หนีหายแน่นอน confirm เลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่วันและครอบครัวด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม